คาถาชินบัญชรสำหรับผู้ฝึกใหม่ ตอนที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่งจุดหก ประวัติและความเป็นเลิศของอุบาสิกาที่เป็นเอตทัคคะ ส่วนขยายความรู้คาถาชินบัญชรจำนวนสิบท่าน ลำดับที่แปดถึงเก้า แปด นางกาติยานี เอตทัคคะในฝ่ายผู้เลื่อมใสมั่นคงเกิดในกรุกรัมคะระนคร ตั้งแต่เยาว์วัยมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และมีเพื่อนที่มีความศรัทธาเดียวกันคือนางกาลี ในคืนหนึ่ง นางและเพื่อนยืนอยู่ข้างท้ายพุทธบริษัทร่วมฟังธรรมที่พระโกคิกัมนโสณเถระแสดงโปรดโยมมารดา ทำให้โยมมารดานั้นเป็นพระอริยสักขีคือโสดาปัตติผลถึงอรหันตมรรค ในคืนวันนั้นโจรประมาณเก้าร้อยคนได้ทำการขุดอุโมงค์จากมุมหนึ่งของตัวเมือง เข้าไปโผล่ทะลุที่บ้านของนางกาติยานีตามแผนการที่วางไว้ ส่วนหัวหน้าโจรได้ไปร่วมอยู่กับพุทธบริษัทที่ฟังธรรม เพื่อทราบว่าชนพวกนี้มาประชุมกันด้วยเรื่องอะไร และเป็นการบังเอิญที่ยืนอยู่ใกล้กับนางกาติยานี นางกาติยานีให้ทาสีกลับไปบ้านเพื่อนำน้ำมันมาเติมประทีปให้เกิดแสงสว่างในบริเวณโรงธรรม และพบโจรขุดอุโมงค์ด้วยความตกใจ ไม่ได้ได้นำเอาน้ำมันออกมาด้วย รีบกลับไปบอกเจ้านายหญิงว่า ข้าแต่แม่นาย ขณะนี้มีพวกโจรขุดอุโมงค์เข้าไปขโมยของในเรือนเจ้าค่ะ หัวหน้าโจรที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ได้ฟังคำที่ทาสีบอกแก่เจ้านาย เช่นนั้นก็คิดว่าถ้าหญิงคนนี้เชื่อคำทาสีแล้วกลับบ้านเราจะเอาดาบฟันนางให้ขาดเป็นสองท่อน แต่ถ้าไม่กลับและยังฟังธรรมต่อไป เราจะคืนทรัพย์สินทั้งหมดที่ขโมยมาจากนางให้แก่นางทั้งหมด นางกิยานีเมื่อฟังคำของทาสีแล้วกล่าวว่า นี่แม่คุณอย่าทำเสียงดังเลย ธรรมดาพวกโจรทั้งหลายเมื่อจะลักขโมยของก็จะเลือกเอาแต่ทรัพย์สินที่ตนเห็นว่ามีประโยชน์มีคุณค่าเท่านั้น ในเวลานี้ข้าจะได้ฟังธรรมเหมือนเช่นวันนี้หาได้ยากยิ่งนัก เจ้าอย่าทำลายเวลาฟังธรรมของข้าเลย หัวหน้าโจรได้ฟังคำพูดนั้นแล้ว คิดว่า โอ้หนอ พวกเราทำกรรมหนักเสียแล้ว พวกเราพากันลักขโมยทรัพย์สินของหญิงผู้มีศรัทธามั่นคงอย่างนี้อาจถึงกับธรณีสูบได้ ทันใดนั้นเขาได้สั่งให้ลูกน้องนำทรัพย์สินของนางกลับไปคืนไว้ที่เดิมทั้งหมด แล้วพากันมายืนฟังธรรมอยู่ข้างท้ายพุทธบริษัทเมื่อจบเทศนาของพระเถระแล้ว นางกาติยานีก็ได้โสดาปัตติผล ครั้นรุ่งอรุณ หัวหน้าโจรได้พาลูกน้องทั้งหมดกราบหมอบแทบเท้าของนางกาติยานีอุบาสิกา พร้อมกล่าวอ้อนวอนว่า ข้าแต่แม่เจ้า ขอโปรดยกโทษให้พวกเราด้วยเถิด อะไรกัน พวกท่านทำผิดอะไรกับฉันไว้หรือ ข้าแต่แม่เจ้า พวกเราขุดอุโมงค์เข้าไปลักขโมยทรัพย์สินในเรือนของท่าน เอาเถอะ ฉันยกโทษให้พวกท่านทั้งหมด ข้าแต่แม่เจ้า ถ้าท่านยกโทษให้พวกเราจริงก็ขอให้ท่านพาพวกเราไปบวชในสำนักของพระโกติกันนะโสนเถระด้วยเถิด นางกาติยานีอุบาสิกาได้พาพวกโจรเหล่านั้นไปบวชตามต้องการ และโจรเหล่านั้นก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันตผลทั้งหมด เก้า นางการิกุลคริกา เอตทัคคะผู้ได้ความเลื่อมใสตามเขา เกิดในเมืองราชคฤห์ สามีอยู่ในกรุงกุระครนคร ครบกำหนดคลอดนางเดินทางกลับบ้านเพื่อไปพบบิดามารดาของตนที่กรุงราชคฤห์ ในวันเพ็ญเดือนหกพระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิปตมฤคทายวัน เป็นการประกาศพระพุทธศาสนาในเวลานั้น เทวดาทั่วจักรวาลพามาประชุมพร้อมหน้าเพื่อมาฟังพระธรรมเทศนา เสนาบดียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าสาตาคิรยักษ์ ได้ฟังพระธรรมก็ได้บรรลุพระโสดาบัน จึงนึกถึงเหมวตะยักษ์ที่เป็นเพื่อนกัน พูดว่าพระรัตนตรัยได้เกิดขึ้นแล้ว แต่ไม่เห็นเพื่อน จึงพาบริวารเหาะตามหาเหมาวกะยักษ์เพื่อมาฟังธรรม ส่วนเหมาวกะยักษ์ได้เห็นดอกไม้พากันออกสะพรั่งนอกฤดูกาลทั่วบริเวณป่าหิมพานต์และตามหาเพื่อนสาตาทิยะ เพื่อมาดูดอกไม้และเหาะเจอกันบนกลางอากาศตรงตรงเหนือเรือนนางการีนอนอยู่ในเวลานั้น นางได้ยินเสียงของสาตาคิรยักษ์และเหมาวตะยักษ์ซึ่งยืนอยู่ในอากาศเหนือปราสาทของตน เสียงนี้ไม่ใช่มนุษย์ กล่าวพรรณนาพระคุณของพระรัตนตรัยและเกิดความเลื่อมใสได้ยินเสียงสรรเสริญ พระคุณของพระรัตนตรัยนั้นจนนางได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลเป็นอุบาสิกาคนแรกที่บรรลุพระโสดาบันโดยที่ยังไม่ได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาเลยและต่อมานางได้คลอดบุตรที่มีผิวพรรณผ่องใส ตั้งชื่อว่าโสนะแปลว่าทองคำ สวัสดีค่ะ